สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะครับ วันนี้หลังจากรอคอยมานานแสนนานนะครับ มาแล้วครับผมกับ การ์ดไฟท์VanGuardoverDress ในชุดของ SHAMANKING
นั่นเองนะครับผม
มันคือรหัส ดี ที บี ศูนย์ สาม กับ ดี ที ที ดี ศูนย์ สี่ นะครับ เริ่มต้นมาเราไม่รอช้านะครับผมรอมานานนะครับ ขออนุญาตแกะรีวิวให้ดูกันเลยนะครับผมเริ่มต้นจาก ที ดี ก่อนนะครับ เข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับผมดูแต่ของแล้ว ตัดยากจัง เหมือนตัดใจกับใครสักคน <laughs> โอ้โห เปิดมาครับผม เคาน์เตอร์พลังเขาลูกเต๋าเขาหรือเรียกอะไรก็ตามนะครับ สวยจริงครับ สีออกส้มนีออนสวยๆซะงั้นนะครับผม อันนี้คือ อึ๊บ โอเคครับผมนะครับ เป็น สามพัน หนึ่ง สอง สามพัน แล้วก็ห้าถึง สองหมื่น นะครับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับผม นะครับ แน่นอนครับ หน้ากล่องเป็นฟอยล์นะครับผม เกรดสองก็เป็นพวก อะไรเนี่ย แรปะน่าจะนะครับผม เคลือบมานะครับ เกรดสามมีสามใบนะครับผม เกรดสองก็ให้มาสามใบรวมพวกนี้มันก็คือสี่นั่นเองนะครับ แบบนี้ให้สองครับผม อันนี้ให้สี่ครับ พี จี นี่ไม่ได้นะครับ ต้องสี่นะครับผม เกรดหนึ่งก็สี่ครับ นี่ครับ เกิดตูนนี่ผมเกิดไม่ทันนะครับผม ว้าว ให้ดูกันเลยครับ นี่น่าจะเป็นสุ่มฟอยล์นะครับผม น่าจะใช่นะครับ เทียบกันให้ดูระหว่างฟอยล์ไม่ฟอยล์เลยนะครับ คลิครับสี่ครับผม front สี่ครับ draw trigger สี่ครับผม heal สี่ครับ อ้าว ได้นี่มาครับ แต่ โอ้โห เห็นความต่างของฟอยล์บ้างไหมตรงนั้นมันไม่โดนแสงนะครับ ตากล้องยืนบังแสง แต่พอน่าจะพอเห็นนะครับผม มันเหมือนออกแนวเคลือบเคลือบไฟฟอยล์นะ วางให้ดูกันนะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นพวกออเดอร์กับ over trigger นะครับผม นะครับ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของ บี ที กันนะครับผม มาครับ ดี บี ที ศูนย์ สาม นะครับผม คิดนานเชียว ดูกล่องรอบๆก่อนนะครับ นะครับ ของประเทศไทยเราต้องมีมอกนะครับผม อ่า ซื้อตอนนี้นะครับ แถมทั้งลูกเต๋า แถมทั้งไอ้นี่เลยนะครับ ไอ้ใบ เอส พี โปรโม เอส พี นะครับ ถ้าซื้อ โอ้ มาถึงก็มีนี่ให้แยกนะครับ เรามาแกะใบนี้ให้ดูกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับผม โฆษณานั่นเองนะครับ นะครับ อ่า ที ดี ราคาถูกมากนะครับ สามร้อยสามสิบสาม เยนนะครับ เราแกะอันนี้ก่อนเลย มันมีอะไรในนี้นะ พี จี กับ Over Trigger นั่นเองนะครับผม หนึ่งบล็อก ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีกี่ซอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ซองนะครับผม เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ ผมจะเปิดตัดทีละสามซองไว้ แล้วเดี๋ยวเปิดทีเดียวนะครับ ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับนะครับผม นะ ซองสีทองนี่คือสวยมากนะครับ เจ๋งกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยนะครับผม โอเค ดูกันครับ ซองแรกนะครับผม เฮ้ย โอ้โห คือการ์ดมันออกแนวแบบเป็นอาร์ตการ์ตูนแบบให้เห็นแบบเต็มๆเลยนะฮะ นะครับ นี่ โห คือสวยนะครับ เป็นการ์ดที่สวยมากเลย ซองที่สามนะครับผม เฮ้ย ก็คือมันมีฟอยล์ให้ทุกซองนั่นแหละครับ นะฮะ เดี๋ยวจะขอมากินพื้นที่ด้านบนบ้างนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับผม โอ้โห โอ้โห เฮ้ย นี่แฟน SHAMANKING นี่คือไม่ควรพลาดนะครับผม โห จริงๆ คือตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะ <laughs> นะครับ ใบต่อไปนี่เป็นระดับพิเศษมั้ง ขณะผมมองกลับหัวเนี่ย
SHAMANKING แรครับ
อ่า เป็น SHAMANKING Rare นะครับผม โอ้ คุ้นๆ โอเค ซองต่อไปนะครับ นี่นะครับ ไอแรเนี่ยชอบติดกับกระดาษนะครับ โอเค ต่อไปครับผม เฮ้ย ตัวนี้แต่เป็นคนละอาร์ตนะครับ เป็นคนละเกรดเลยนะครับ เป็นเกรดสองกับเกรดสามนะครับผม ซองที่แปดแล้วครับ ใช่ไหม เก้า เก้า ซองที่เก้า สิบ ยังไม่มีอะไรให้ดูหวือหวาเลยนะครับ อ่า สิบเอ็ดครับผม <laughs> และซองสุดท้ายครับผม อ่า เป็นระดับอะไรผมมองไม่เห็นนะครับผม
นี่ก็ SHAMANKING แรครับ
นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เอาให้ดูข้างๆกัน นะฮะ หนึ่งบล็อกนะครับผมก็จะมี Triple R สามใบ Double R ทั้งหมดกี่ใบครับเจ็ดใบ แล้วก็ เอส เค อาร์ ครับเป็น SHAMANKING Rare อีกสองใบนะครับนี่คือ status หนึ่งบล็อกนะครับผมตอนนี้มีขายตามร้านแล้วนะครับร้านฮัลหลุยก็ยังเหลือนะครับทั้ง ที ดี แล้วก็ตัว บี ที เลยนะครับผมสนใจติดต่อได้เลยนะครับเราส่งของให้ทุกวัน ก็ฝากกดติดตามช่อง HalouisHome ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
น้องๆที่อยากเล่นการ์ดเกม มาเจอกันได้นะคะที่ร้าน HalouisHome ค่ะ